เราเศร้า3 อาทิตย์มั้ง นี่ครับ ขี้เพี้ยก้อนใหญ่ๆครับหูเพี้ยครับพี่น้องครับนี่ เอาตักพร้อมเสิร์ฟ
กาแฟหลายอัน
โอ้
ป้าก็บ่
ไป
ปลาแห้งตรงนั้น มาเลยกับป่า
ต่อไปคือรายการตัดหญ้าครับ ขึ้นเยอะมาก ตัดหญ้าไปงัวดีกว่านี่ ตัดฝั่งนี้เสร็จ ฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้นขึ้นมาตัดฝั่งนี้โอ้โหนี่ หญ้าขึ้นรอบบ้าน หญ้างัวกินดีทั้งนั้นเลยนี่ ฝั่งด้านนี้ก็ ครัวเรา พืชผักสวนครัว มีใบกระโดนมีขิงมี ใบมะกรูดมีใบแมงลักนี่กองฟืนเรานี่ ไม่ลืมครับไม่ห่มต้องฟืนเท่านั้นสุม ในหลังคาแล้วก็เริ่มจะดำแล้วนี่ ถ้าไม่เอาต้องสุมฟืน ก็ปลูกผัก ฝั่งนี้ดูหญ้าขึ้นโอ้แป๊บเดียวเองเจอฝนหญ้านู่น ยาวอยู่นู่น เกี่ยวให้งัวพอดี ข้างหน้าก็เป็นซุ้มของฟักทอง มะระขี้นก นี่ผัก ตอนนี้สงสัยต้องเลยนึ่งไก่แล้วมั้งไม่นึ่งไก่ก็ต้อง มันรักสวยเหลือเกิน นี่ ไอ้หยกไม่เคยได้ยินเสียงตัดหญ้าก็เลยร้อง ฮะร้องเลยเหรอ ผมไม่เคยได้ยิน ตาตัดหญ้าก็เลยสงสัยก็เลยร้อง โอ้หญ้าอย่างนั้นนี่ ตอนนี้จะปลูกข่าหมดแล้ว ปลูกข่าปลูกต้นกล้วย ล้อมบ้านเราต้องปลูกสิ่งที่กินได้ตอนนี้ตั้ง ตอนนี้ก็จะปลูกอะไรไม่รู้ เลยใกล้ที่จอดรถก็จะปลูกอีก หน้าฝนปลูกอะไรก็ขึ้น มีลูกน้องนอนดูนี่มีคนคอยดูมีกองเชียร์ดูอลิสก็มาดู เรายืนให้กำลังใจ อย่าเยอะจริงๆ นะครับ ระวังมดนะมดแดงเยอะ ถอยออกมามดเยอะ มดเยอะมดเยอะ นั่งดูตาตัดหญ้า ตัดหญ้าเสร็จเราก็จะไปหั่นเนื้อ จากเนื้อที่เราซื้อมา นี่สิอูเพียครับพี่น้องครับ อูเพียกินแซ่บๆ เหมือนนี่ วัวก็กินขี้เพี้ยเอาหญ้ามากินนี่แหละเราก็กินขี้เพี้ยอีกทีหนึ่ง หลังจากวัวย่อยมา เราก็จะมากินขี้เพี้ยอีกทีหนึ่ง อะไรโยกนี่ ไม่เคยเห็นยังไงตัดหญ้ามาเห่าโอ้ มีแต่ลูกน้องนั่งดู นั่งดูนอนดู เห่าอีกต่างหากมันยังไง นะนะนะ เอานั่งดูไว้ เขาจะได้ทำเป็น นั่งดูแล้วอลิสนั่งดูแล้ว แบ็คก็จะไปช่วยเอา บรรยากาศเรานั่งก็นั่นแหละ
ตัดกลับบ่ได้มันยาวโพดงาน มันตัดไปนานเดียว
ติดเครื่องตัวติดเลย
ถึงว่างแล้วก่อนเดี๋ยวบ่ว่างอะไรเลยนะ
เอา
เดี๋ยว นั่งยากไปหามันน่ะ กำนี่ให้แน่ เออ เป็นรับแล้วผมลง นี่ อยู่ตรงมาเออนั่นแหละทำนะ โอ้ยเอาเลยคนนี้ได้เรา โอ้ยคิดว่าใช่
โอ้
เออ
จบ ไม่ได้ตัด <laughs> จบเลยไม่ได้ตัด
แต่เป็นทอดนั้นก็ติดไม่ก็ติด
เครื่องบอกเหนื่อยแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเพิ่ง
ยเป็นแบบ
นะ
น่ะไม่ได้หรอก มันบูบแล้ว
<laughs> ทำไม่ได้ไม่ใช่มืออาชีพ
มันบ่เก่งนะล่ะ
จบ <sighs> no ทำไม่ได้เลยหยุด จบพอแล้ว กินแค่นี้พอวันนี้เพราะว่า เครื่องพังแล้ว <laughs> กินไม่ได้แล้ว พอพัก เกี่ยวมือทีนี้
จะไปกินได้ละยามุนั่นน่ะกินแต่ย้ำ
นี่ได้เวลา
เอาเตาแก๊สรถ
นึ่งข้าวเหนียว
เขามัน
นี่
มีจานเดี๋ยวค่อย
ท่ามกลางบรรยากาศจักจั่นร้อง
ใบนั้น
แถวหลังบ้านเนี่ยโอ้ย
กำนึง
ฟูย
ได้อยู่
นึ่งข้าวเหนียว เดี๋ยวไปหั่นเนื้อไปหั่นเนื้อครับพี่น้องครับ ถาดมาถาดมา ถาดมาเลยถาดใหญ่มาเลย
นี่ไง
นี่นะ แม่นี่ โอ้ โอ้เพียครับพี่น้องครับนี่โอ้นี่
เกิดมาย้ายไป
เพียหลายๆเนื้อน่องลาย เครื่องในนิดหน่อย แล้วก็นุ่นนึ่งข้าวเหนียวรอ หั่นเนื้อพี่น้องครับนี่ แหวง
เดี๋ยวลูกน้ำตรง
จักรจันทร์ก็ร้องโอ้โห บรรยากาศสุดยอด ครับพี่น้องครับ บอกให้ถมว่าเราก็ต้องให้กับเขา
ว่า
โอ้ยจักรจันทร์นะ โอ้ จักรจันทร์เลไล ร้องละงมนะหยกนะ
น้ำค้าง
เดี๋ยวเอา
นี่โอ้ ขมขม
ยานี่หรอก มึงจะมาว่ามั่วกูแล้วไม่จะแมงงามดอก
เฮ้ยเบิ่งหมาดูเบิ่งหมา จาก ใครมาอยู่ ไปดูสิ
รางวัลเท่าที่นั่นน่ะ ใบละ100 2ใบกับ200 2ใบกับมีใบเดียวกับนี้ อันมุก นี่ละ82 82เหลือใบเดียว
ใครมาหาอีกหยกเอ้ย โอ้ยเข้ามาเยี่ยมเยือน ช่องนิยม ชมทุ่งมีลอตเตอรี่มาถึงบ้านเลยครับพี่น้องครับนี่
มีแต่13
ไม่ได้13 31ก็มีได้น่ะ
893ไม่มีเหรอ
อ๋อมีแต่ 4
793
โอ้เสียงจักจั่นร้องระงม
2 เอ้ย
อันนั้นก็เจ็บหญ้าเกี่ยวหญ้า
โอ้ยส่วนนั้นเอิ้นสำหรับส่วนหนึ่งบ่ได้ยินได้นั่น
ไม่
เอาลอตเตอรี่มามา
ตรงนี้ทำกับข้าวต่อไปครับพี่น้องครับ เราจะพี่มาคนก็ได้แล้วนะคน คนข้าวเหนียว สุกแล้ว แล้วเลยยกไป นี่หลายเลย อู้อู้อู้ อู้ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปคือเมนูนี้ครับ ปูเพียนะครับ ปูเพียน่องลายกับเครื่องในขี้เพีย นี่อู้ยงเยงยงเยงยงเยง ผักก็เตรียมแล้ว ข่าตะไคร้ ข่ายังไม่หั่นเดี๋ยวไม่หั่นครับพี่น้องครับ ลงมือ นี่ครับโอ้
ยากมันทั้งจ้างโลกาจ้างไถจ้างดำอีกทั้งแนวอยู่แนวกิน
โอ้ นี่
มันหลายอย่าง
หั่นเนื้อลายเรียบร้อย
เฮ็ดนาซุมื้อลงทุนหลายอิหยัง
แดง
ซื้อกินน้ำแดงซื้อ
ลงหม้อ
โอ้ยขี่มันว่ากัด
กินเขาไปแล้วอ้วนนะมึง เอาให้พี่เจ้าช่วงคลิปไปไข่มันไปเมาอยู่ นี่แหละเพื่อจะได้กินเขา ติดกัน ไม่ได้กินของง่ายมันไข่
เฮ็ดหลายขั้นหลายตอน ปากม่อน
นี่ครับ ขี้เพี้ยก้อนใหญ่ๆครับปูเพี้ยครับพี่น้องครับนี่
แผลแผลเศร้า
เขาอยู่ไปก่อน ค่าเช่าทุกคนสิ
เอาเสา3 อาทิตย์มั้ง
อ๋อ
โอ้เขาเศร้ามัน3 อาทิตย์เหรอ
เงินนั่นน่ะ
เขาเศร้าเขามาเศร้าเขามาเห็นอย่าง
โอ้ยเขาไปเซาหรอกไปดำหน้ารับจ้างดำหน้าเดียวเขาก็หนี
บ่เอาเลยเหรอ มันอะไรอีเมลนะ มีบ้านใหม่เตียงนอนกับบ่มีแอร์กับบ่มีแม่ก็ว่าซื้อที่นอนไปดีกว่า
เดี๋ยวเร็วด้วยนี่แต่มันสีมือบ่ค่อยดี เบื้องกับเครื่องกันอยู่
แม่นบ่
มันเงียบ
เจ
เส้นยังกับบ่คมนั่นล่ะเบิ่งอีเดือละลาดอยู่มันบ่คมมันบ่เงียบนะ
ตี
แต่คนฝีมือดีสิ น้ำคน
กูเลยบ่เป็น
เห็นว่าเสาน่ะเสามันบ่คมแหม
เออได้ทีเรียงแม่ครับพี่น้องครับ
ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ยหอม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  เร่งด่วนครับนี่ จะหน่อยเหนียวมากก็ไม่ดีเอาพอดีๆ
เขาใช้น้ำ ตัวใช้น้ำ
มันหูเฮ็ดมันหูเบิดมันหูเฮ็ดอะไร
กินหลายเรา
เออคิดไม่ได้ค่ะ
เออที่ประจำ
ยังไม่ได้พูดอีก
เอาไปพูดหมด
เออเดี๋ยว
อ้าว นี่มาคนบ่บาด คนบ่บาด คนบ่บาด นี่มาขึ้นหมอ
บอกให้ยังไปตัดไม้มันเก่าแน่ เรื่อยก็ได้เดียว
ลูกสาวช้าง
อยู่ยัง
เอากับตัวสีแดง ถ้าดีได้หนังไก่หาบ่เลยเอาแล้วกูมาไม่เหลือไม่สีน้ำไม่เหลือแกะเลย
ว้าว ว้าว
ถ้าคุณก็แบบ
โอ้
คนมากับมันไฟในหัวจะกรอบมาก แม่เรื่องไหนของพ่อ
ซิเบิงซิเบิง
อืม
แล้วเลย
ฮะ
เขาอยู่เด็ก
ไปเป็นเสีย
เขาว่าให้เดี๋ยวก่อน
ว้า ปงมายก ปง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 
สงสัย
วางกันแหละ
ดีนี่วางมัน เป็นจานดำ
มาเป็นตะตุก
นั่นแหละไปหาถ้วยมาตักม่อนทีนี้
ที่ยันหมาขวมปะ
เฮ้ย
แบบว่าเขารู้สึก งุ้มอยู่น่ะ
เสร็จเรียบร้อยหมูเปียครับพี่น้องครับ ที่เหลือคือตำบักโคงครับพี่น้องครับ ตักพร้อมเสิร์ฟ
กินกาแฟหลายอัน
โอ้
ปลากับบ่นี่ดอก
หมูเพียครับพี่น้องครับขมๆลูกโดด
ช่วยตักหลายสวย
สองถ้วยอันตัว
พ่อไปค้าหมอเดี๋ยวให้กันไปสวย
บรรยากาศโดยรวม
ตักสองถ้วยเนาะ
พร้อมแล้วเร็วๆมากินข้าวกินข้าวนี่ กี่โมงกี่ยามแล้ว ข้าวเสร็จหรือยัง
เมื่อกี้เดี๋ยวเนี่ย เอา
หลายคน
วางลบยกลบ
ลงมึงเข้าไปอยู่ในบ้านมึงไป
ผ้าเข่าที่วางไอ้นั่นอยู่ไสวะ
แล้วมึงหนีมา
พร้อมแล้ว นี่ยายโฮมคานก็ไป <laughs> ทรงผมใหม่ยายโฮมนี่ กินข้าว ม่อนไปนั่งฝั่งโน้น โอเคโมมานะ
กินบ่ล่ะ
กินเป็นบ่ยัง
นี่ยกถอยเลย นี่กับข้าว
บ่อุ่นเขาเย็นเขาเหนียวเย็น
แต่มันเนี้ยกินดีว่า
เหนียวหลาย
ผักอยู่ในตู้เย็นคือบ่มากินกับตำบักหุ่ง
เขาเย็น
ถอยถอยโยกเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินรอพ่อกินพร้อมพ่อ เดี๋ยวก่อนมานี่
บอกแล้วมันนี่
ยกเดี๋ยวนอนเรียบร้อยก่อน
เส้นโดนมันก็ยากเส้นแล้วก็ไอ้ต้มโดน
อะไร
รอผักตัวที่มาตัวนึงตัวนี้
ปลาทูนั่งอยู่จะมันก็ปิ้งไก่แม่
ปิ้งปลาทู
ปิ้ง
ปิ้งปิ้งนะ เดี๋ยวมาดิ
พอตั้มน้ำไป
ว่าไปอย่าง เลื่อนถุงลง
ปลาแห้งตรงนั้น
มาเลยกับป่า ไม่ถุงหรอ
ปลาแห้งไม่ยังตำหมู ปลาทอด
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เย็นนะ เอาบางขายหน่อยอ่ะ ผมบ่กินนี่ก็ไปกินทั่วกิน
เอาไปกินโลดนั่นเดี๋ยวจะไปทอดมันเที่ยงเถอะแม่ สิข้านเฮ็ดไห้แม่สิเฮ็ดงานแม่
ก็
เอาของฮ้อนไปน้ำเอิญไปกินอยู่พุ่น
สู้จะเอากินมั่งกูเด้อก็กิน
ไปสู้ก็จะกินเลย
กับอ้ายมัน
เขาเบิดก่อนกูเลยได้เศร้าเอา
เขาบอกกองใหญ่ไม่ให้เรา เอากองเขาหน่อยไม่ให้เราเรากินบุรี
นั่นต้มไก่อยู่บ่
มาจากโรงพยาบาล
ก็แห้งเลยต้องทั่วมา
อิ่มเลย
เนี่ย
มากินข้าวไปอิ่ม
บ่แล้วจมมากินข้าวบ่อิ่มเอาข้าวไม่
บ่แม่
กินมา
เรา
กินอยู่นี่
ม่านี่
นั่นละ
นั่นล่ะกินอยู่นี่
มาฮอดเนี่ยแม่กินข้าวกับปลาทูมันแซ่บ
เขามันเหลือกองหน่อยมันกองใหญ่เห็นอยู่
เขาเบิดก็เลยเศร้า เขาอยู่เฮียนเฮาเนี่ย
กินแม่กวางไง กินอิ่ม
แม่อาจารย์มันก็มาให้
เออกินอะไรไป
แล้วว่ามีเท่านี้ล่ะแล้วว่า
อ้าวกินข้าวพร้อมครอบครัวพี่น้องกันมัน
มึงอยากสิ
กินกับเซียนม่อน
เออนอนลง
เดี๋ยวกินไปก่อกวนนั่งอยู่เฉยๆก่อน
กินแต่หมูหุ้งอ่ะ
เอาม่อนกินข้าวไม่ไง
น่าน้อยจกหันเนาะ กินข้าวเนี่ย เห็นว่าผู้หน่อยผู้จ้อยหลายหมอว่า
ไม่ใช่กระดูก
กินกับปิ้งไก่บ่
บัวกินรสซิมเบิ่ง
ไม่เผ็ดหรอก
แซ่บเลย
อากาศกำลังดีครับตอนนี้ โอ้ย เวลานะตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่ม
ได้หอดปัจจัย
นี่ครับนี่โอ้
ผู้ผมไปไหน
หลังบ้านทำกับข้าวก็แมง กินนูนมาเต็มบ้านนะครับนี่ ธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับ นานทีก็มาบ้านกินข้าวกับ
ใหญ่
พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
เนี่ยก็บอกยุ่ง
นี่ครับ
เดือดไรพอ
เอาครับเอากินอร่อยอร่อยด้วยกันนะพี่น้องครับ